หนึ่งเดียวครับ หนึ่งเดียวของวันนี้รถพรีเมียมขออนุญาตไม้ละ 5,000 นะครับ LS นะครับ Lexus LS 350 ตัว Luxury อันนี้เป็นตัว CW ครับแน่นอนแล้ว Lexus เป็นตัว CW นะครับ Completely Built-in Unit หรือนำเข้านะครับ 100% จากพัทรลิสซิ่งจำกัดมหาชน เป็นรถเกรด A ครับปี 19 ตั้งจดครับ 18.19 รถใหม่ป้ายแดงประมาณ 10 ล้านบาท
เกรด A นะคะคุณลูกค้า 2,430,000 ค่ะ 2,430,000
และเช่นเคยนะครับเพื่อให้ท่าน นะครับเพื่อให้ท่านเข้าใจการประมูลกับเรากันง่ายๆเราขออนุญาตละหลักล้านไว้ในใจท่านประมูลที่หลักแสนจบการประมูลเราจะประกาศราคาที่หลักล้าน ต่อด้วยหลักแสนนะครับเช่น430ไม้ต่อไปก็จะเป็น435นะครับจบเท่าไหร่เราก็จะประกาศที่ราคา2ล้านตามด้วยหลักแสน ตอนนี้ได้ทะเบียน ลงท้ายด้วยเลข9นะครับลูกค้าครับหมวดความเก่งเก่งและเฮง กอไก่ฮอนคู่ เดี๋ยวนี้คนทำอะไรก็แล้วแต่เฮงอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องเก่งด้วย เก่งอย่างเดียวไม่เฮง ก็เหนื่อยหน่อย ความหมายดีครับคุณลูกค้าครับเก่งและเฮง ลงท้ายด้วย9
2,430,000 ค่ะคุณลูกค้า ซื้อเกรด A นะคะ ได้สีดำด้วยค่ะคุณลูกค้า ป้ายแดง 10 ล้านบาทเลยนะคะ 2,430,000 ราคานี้ฟังได้ค่ะ
รถพรีเมียมวันนี้มีเพียง2คัน คันเป็น S300 ดีเซลไฮบริด รถพรีเมียมช่วงนี้จะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะต่อสัญญาครับ โดยเรื่องสภาพเศรษฐกิจนะครับหลายที่ก็เริ่มใช้สัญญาเป็น6ปี7ปี นะครับรถพรีเมียมถึงได้เข้าสู่การประมูลน้อยลง นะครับแทนที่จะ4ปีรถพรีเมียมส่วนใหญ่จะ 4-5 ปีก็จะเป็น6ปีบ้าง7ปีบ้าง นะครับอย่างนี้ปี 18ใช่ไหมฮะก็รถ6ปี บางท่านบอกเอ๊ะทำไม ดูสูงไหม 180,000ถ้าเทียบเป็นรถประจำตำแหน่ง6ปีเอา 180,000 หารด้วย6ปีคุณลูกค้าครับ ก็วิ่งไปปีละ 30,000 ถือว่าไม่เยอะ ให้เวลาสักนิดหนึ่งครับรถพรีเมียมมีเวลาท่านจะได้ตัดสินใจโทรติดต่อทีมงานเช็คราคาหรืออะไรก็แล้วแต่ คันนี้ซื้อได้ คันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับท่านดูไฟท้ายมันเล็กลงไฟหน้าเล็กลง LS เมื่อก่อนจะเป็น 460 L ก็คือ long base กับไม่มี L นะครับ หน้ากับไฟท้ายจะใหญ่กว่านี้ นะครับ นี่คือโฉมใหม่ โฉมใหม่ซึ่งท่านจะเห็นว่า Aerodynamic มากขึ้น ดูสปอร์ตมากขึ้น ลำดับที่ 31 รับขายที่ราคานี้ครับ Lexus LS 350 รถใหม่ป้ายแดง 9,900,000 กว่าถึง 10 ล้าน เครื่องยนต์เงียบมากเลยนะครับ เนี่ยทีมงานนั่งอยู่ในรถเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ มันเงียบมาก มีคนก็บอกว่าเครื่องยนต์มันเงียบเหมือนโรลส์รอยซ์ครับ ลูกค้าครับ เป็นรถที่โตโยต้าภูมิใจมาก ที่อเมริกานี่ขายดีมากเลยนะครับ 10 ปีซ้อน เป็นรถที่คนอเมริกันชอบใช้มาก เพราะว่าเครื่องยนต์มันเงียบมาก นะครับ มีเพื่อนผมไปซื้อรถรุ่นนี้ครับ เขาขึ้นไปสตาร์ทซ้ำอีกทีนึง ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ เงียบจริงๆ
545และ550นับหนึ่ง
เล็กซัสนะครับ
อะไรมาต่อคะ555 ค่ะนับหนึ่ง
ไม่ได้กลับขึ้นประมูลนะครับ
555ค่ะนับสอง
นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
555 560นับหนึ่ง560นับสอง565นับหนึ่ง565นับสอง
ครับเล็กซัสนะครับผมเล็กซัสนะครับ
565 570นับหนึ่ง570นับสอง575นับหนึ่ง575นับสอง575 580นับหนึ่ง580นับสอง585นับหนึ่ง585นับสอง585 590นับหนึ่ง
เล็กซัส
590นับ 595นับหนึ่ง595นับสอง600,000
ครับ
บาทนับหนึ่ง605นับหนึ่ง 605 นับสอง
เราไม่ได้กลับขึ้นประมูลนะครับ
605 600นับหนึ่ง 605 นับหนึ่ง 605นับสอง615
จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเล็กซัสนะฮะ
620นับหนึ่ง620นับสอง625นับหนึ่ง625นับสอง630นับหนึ่ง635นับหนึ่ง 635 นับสอง
ลูกค้าหน้าร้านสู้กันเลยนะฮะเห็นไหมซ้ายมือของผมนะครับ
635 640นับหนึ่ง645นับหนึ่ง 645 นับสอง
ก็ซื้อไปใช้เองนะครับ
650นับหนึ่ง650นับสอง655 นับหนึ่ง
ก็ซื้อใช้เองครับผม
655นับสอง660นับหนึ่ง660นับสอง665นับหนึ่ง665นับสอง
นี่นะครับ ขออนุญาต
665 670 นับหนึ่ง 670 675นับหนึ่ง675นับสอง6780นับหนึ่ง680
ถ่ายให้เห็นนะครับ
685นับหนึ่ง685นับสอง685 นับ สามค่ะ จบที่ราคา 2,685,000นะคะคุณลูกค้าหมายเลข 12ขอบคุณค่ะ
เชิญที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ